สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Ariana Channel นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปทำนายดวงความรัก นะคะ ราศีมังกรลัคนามังกรนะคะสำหรับคนรอรักเก่านะว่าคนรักเก่ามีเกณฑ์จะกลับมาไหมในเดือนพฤษภาคมนี้นะคะ ความคิดความรู้สึกสถานการณ์ต่างๆเป็นยังไงบ้างและแยกย่อยอีก 12 ราศีนะคะที่เป็นราศีคนรักเก่าของชาวมังกร โอเคนะคะ เรามาเริ่มกันที่สถานการณ์ความรักชาวมังกร คนรอรักเก่านะคะ เป็นยังไงบ้างนะ10 ดาบ เดวิล เจ็บยังไงก็ยังตัดไม่ได้ ยังตัดไม่ขาด บางคนในที่นี้มีการเข้าหาคนเก่านะคะ แต่ดูเหมือนเขาจะ เหมือน ไม่ค่อยอยากคุยหรือพยายามปฏิเสธการสื่อสารกับเรานะคะ ตรงนี้ จริงๆแล้วอ่ะ ในฝั่งของคุณเองอะค่ะ คุณก็มีโอกาสที่จะได้เจอคนใหม่ๆเหมือนกันนะ มีเกณฑ์จะได้เจอคนใหม่ๆเข้ามาให้เลือกนะคะ แต่ในที่นี้ใจเรายังผูกพันอยู่กับคนเก่า เรายังตัดเขาไม่ขาดนะคะ หรือมีพันธนาการบางอย่างร่วมกับคนเก่านั่นเองนะคะ10 ดาบนะ ทำให้เราเจ็บช้ำยังไง เสียใจอยู่ ยังเจ็บอยู่ เจ็บปวดอยู่ แต่ก็ยังรอเขาอยู่เหมือนเดิมนะคะ แล้วสถานการณ์ความรัก เขาคนนั้นเป็นยังไงบ้าง Page of Pentacles 6 ไม้เท้านะคะ 8 ถ้วย 3 เหรียญ แล้วก็ 7 ไม้เท้านะ ชาวธาตุดินค่อนข้างเด่นนะคะ มังกรพฤษภหรือกันที่อยู่ในราศีลัคนาหรือดาวศุกร์นะ ฝั่งสถานการณ์ความรักของเขาเนี่ย มีเกณฑ์ตัดความสัมพันธ์กับใคร คนคุยต่างๆ หรือคนรักก็ตามนะคะ เหตุด้วยจากที่ไม่มีใครยอมใครเขาก็ไม่ยอม คนที่อยู่ในความสัมพันธ์ของเขาก็ไม่มีใครยอมนะคะ แต่เขาก็ move on ค่อนข้างเร็วนะ เป็นไปได้ว่าอาจจะมีสำรองเอาไว้แล้วนะคะ มีสำรองไว้ตัดปุ๊บ เจอคนใหม่ แต่อยู่ในช่วงของการศึกษาดูใจทำความรู้จักกันอยู่นะคะ ถึงแม้ว่าจะ move on เร็ว นะคะ มีคนคุยนู่นนั่นนี่เรียบร้อยนะ แต่ก็ไม่วายนะคะ ดูเหมือน อีกฝั่งหนึ่งอะค่ะ คนที่เพิ่งจบความสัมพันธ์เนี่ย น่าจะมีการวุ่นวายบางอย่างเกิดขึ้นนะคะ น่าจะมีการยื้อกันหรือมีการประชดอะไรกันที่มันอาจจะไม่ได้ ส่งผล ทางบวก ให้กับสถานการณ์ความรักของเขาเท่าไหร่นะคะ โอเค แล้วในเดือน พฤษภาเนี่ยเขา ยังส่องเราบ้างไหม ส่องอยู่ไหม High Priestess Page of Swords ไม่ได้ส่องนะคะ ไม่ได้ส่อง แต่ก็ยังไม่ได้ลืมเรานะ ยังไม่ได้ลืมนะคะ ยังเก็บความรู้สึกบางอย่างไว้ทีนี้เรามาดูในเรื่องของความรู้สึกตรงนั้นน่ะ เขาคิดและรู้สึกยังไงกับคุณบ้าง The Star Judgment เขามองว่าคุณน่าจะรู้ความจริงหลายๆอย่างเกี่ยวกับตัวเขาแล้วนะ ว่าเขามีการ move on ไปได้สักพักใหญ่ๆแล้วนะคะ move on แล้ว เริ่มต้นชีวิตใหม่แล้วนะ แล้วเขาก็ดูเหมือนอยากให้คุณเนี่ยเริ่มต้นอะไรใหม่ๆด้วยเหมือนกัน ความคิดความรู้สึกที่เขามีต่อคุณน่ะ นะคะ จากในความสัมพันธ์ที่ผ่านมานะคะ ที่ยังเคยคบกันในณตอนนั้นน่ะนะ เขารู้สึกว่า มันก็เคยดีนะ แต่มันค่อนข้างจะนิ่ง หยุดนิ่ง ไม่ค่อยมีอะไรหวือหวา เขาจะเป็นคนชอบความตื่นเต้น ชอบอะไรใหม่ๆด้วยแหละนะคะ ชอบอะไรใหม่ๆ ชอบความตื่นเต้น ความท้าทายนะคะ ชอบความท้าทาย แต่ในที่นี้เขาคิดว่าคุณน่าจะรู้เรื่องราวของเขาค่อนข้างเยอะนะ และคิดว่าคุณน่าจะเดินหน้าต่อได้ เขาก็ไม่คิดว่าคุณจะยังรอเขาอยู่นะคะ โอเค <coughs> เขาอยากกลับมาไหมอะสักนิด King of Cups นะคะ ไม่ค่ะ ยังไม่อยากกลับมานะ ค่อนข้างนิ่งอยู่กับ ปัจจุบันนะคะ เขาอยู่กับปัจจุบันวันต่อวัน ไม่ได้คิดถึงอดีต แบบว่าร้อนรนอยากกลับมาขนาดนั้น แล้วก็ไม่ได้คิดถึงอนาคตขนาดนั้นเหมือนกันนะคะ อยู่ไปวันๆนะคะ คุยไปวันๆ โอเค คุณคิดและรู้สึกยังไงกับเขาในเดือนหน้านี้นะคะ Hermit คิดถึงนะ มันเป็นการจบกันที่เรายังรักอยู่อะ จบความสัมพันธ์แต่ไม่ได้จบความรักอะ แล้วทุกอย่างมันเกิดขึ้นเร็วมาก เกิดขึ้นกระทันหันไม่ทันตั้งตัวนะคะ ทุกอย่างคุณพยายามจะเย็น คุณพยายามจะ ซอฟต์แล้วนะ ในตอนนั้น และตอนนี้ก็พยายามที่จะปลงด้วยซ้ำ พยายามที่จะปลง พยายามที่จะทำใจให้ได้ แต่ ยิ่งคิด ก็ยิ่งรู้สึกว่า มันไม่น่าจะเกิดขึ้น มันเร็วเกินไป มันโน่นนั่นนี่นะคะ ต่างๆมากมายที่เราพยายามหาข้ออ้างให้กับเขา ให้กับ คนคนนี้นะ ต่อไปนะคะ สิ่งที่อยู่ในใจเขาถึงคุณนะ Page of Wands 9 ดาบ คุณเสียใจกับเขามาเยอะแล้ว คุณเสียเวลากับเขามาเยอะแล้วนะคะ ยังไงก็แล้วแต่คุณจะได้รับก็คือความนิ่งแล้วก็ความเย็นชาจากเขา เขาก็ไม่ได้อยากเห็นคุณเสียใจหรอก เขาก็เลยอยากจะทำทุกอย่างให้คุณเห็นว่า เขามีความสุขดี เขามี move on เขามีการเริ่มต้นใหม่ เขาเจอสิ่งใหม่ๆ คนใหม่ๆ ผัดจากคนนี้ไปแล้วก็เจออีกคนนึงนู่นนั่นนี่นะคะ ก็มีกิจกรรมแต่ละวันของเขาไปนะ แล้วเขาก็เห็นว่าคุณเสียใจแล้วก็เสียเวลากับเขามาเยอะแล้ว ไม่อยากให้คุณต้องเสียใจร้องไห้ทนทุกข์ในเรื่องของการรอคอยเขาอีกนะคะ ถ้ายังรออยู่นะ เขารู้ว่าที่ผ่านมาเขาก็ทำไม่ดีกับคุณค่อนข้างเยอะนะคะ บทสรุป 6ไม้เท้า Queen of Cup คุณจะได้รู้ความจริง เกี่ยวกับเขามากขึ้นในเดือนนี้ในเดือนพฤษภานี้นะคะ การแอบส่องแอบดู คุณจะได้ข้อมูลบางอย่างเพิ่มขึ้น และทำให้คุณรู้สึกว่า หลายๆอย่างเริ่มจะกระจ่างมากขึ้น เริ่มจะจากที่ตาปิดไปข้างนึงหรืออะไรอย่างเงี้ย นะคะ พยายามมองเขาในมุมบวก ตอนนี้คุณจะได้เห็น คุณจะได้ ตาสว่างอะพูดง่ายๆว่าคือตาสว่างสักทีนะคะ ใครทำอะไรไว้ก็จะได้สิ่งนั้น คุณทำดีที่ผ่านมาคุณก็จะได้เจอกับคนที่ดีที่ถูกใจนะคะ แต่อาจจะมาช้านิดนึงแต่มาแน่นะ หมายถึงคนใหม่นะคะ ไม่ใช่คนนี้ นะ ส่วนถ้าเขาทำอะไรที่ไม่ดีเขาก็จะได้รับสิ่งไม่ดีตรงนั้นด้วยเช่นเดียวกัน ต่อไป ไพ่ความรักนะคะ คุณคู่ควรที่จะได้รับความรักที่เป็นรักแท้นะคะ เนี่ยเพียงแค่คุณให้โอกาสตัวเอง ได้เจอกับความสัมพันธ์ครั้งใหม่ relationship ใหม่ คนใหม่ๆนะคะ เมื่อไหร่ที่คุณ นะคะมองข้ามคุณค่าของตัวเราเอง คุณก็จะพลาดโอกาสได้เจอคนที่ดี นะคะ คนที่รักคุณและมีโอกาสว่าคุณอาจจะรักเขาในอนาคตด้วยนะ อ่ะโอเค <coughs> ต่อไป 12 ราศีนะคะ แยกย่อย 12 ราศีที่เป็นราศีคนรักเก่าของมังกรนะ ราศีใดจะกลับมาบ้างหรือไพ่จะสื่ออะไรนะคะ เริ่มที่เมษ เมษกลับมาไหม สามเหรียญ Emperor ค่อนข้างนิ่งนะ เขาทิ้งทุกอย่างไว้ข้างหลัง นะคะ ทิ้งทุกอย่างเอาไว้ข้างหลัง ถ้าคุยเนี่ยจะคุย ทักทายหรือ คุยในเรื่องที่ ไม่ใช่เรื่องส่วนตัวซะเท่าไหร่นะคะ แล้วปัจจุบันเขาก็มีใคร ที่กำลังเดทอยู่นะคะ กำลังคบหาดูใจหรือกำลังเดทอยู่นะ ต่อไปนะคะ พฤษภ พฤษภกลับมาไหม Temperance Chariot อีโก้เขาเยอะ อีโก้เขาสูงนะคะ อาจจะกลับมาในลักษณะของตัวเลือก มีเกณฑ์นะคะ มีเกณฑ์ที่จะได้พูดคุยกัน แต่จะอยู่ในลักษณะของตัวเลือกนะ เพราะเขาก็มีตัวเลือกหลากหลาย นะคะ มีตัวเลือกค่อนข้างจะเยอะ อีโก้เขาเยอะนะ เขาจะมาในลักษณะของความฟอร์มนิดนึงอ่ะ อาจจะไม่ได้แบบ คุยดีคุยหวานอย่างที่คุณคิดไว้ มันจะมีฟอร์มบางอย่างของเขาอยู่ นะคะ แต่อย่างน้อยก็มีโอกาสที่จะได้คุยกัน เขาจะมาทักทายมาหาคุณแบบที่คุณไม่ทันตั้งตัว ต่อไปเมถุน เมถุนนะคะ Page of Swords 7ไม้เท้านะ มีกำแพงกั้นกลางนะคะ มีกำแพงกั้นกลางระหว่างคุณกับเขา กำแพงนั้นอาจจะเป็นความสัมพันธ์ปัจจุบันของเขานะคะ มีแฟนแล้วมีความรักครั้งใหม่ เขาเดินหน้าต่อนะคะ ไปตามโชคชะตานะ เดินหน้าต่อ มีคนคุมตลอดเวลา ดังนั้นทำอะไรไม่ค่อยได้นะคะ ส่วนความรู้สึกที่เขามีต่อคุณนะ ยังไม่เป็นเชิงบวกเท่าไหร่นะคะ ยังไม่ได้เป็นเชิงบวกเนาะ พูดเป็นอ้อมๆอย่างนี้รักษาน้ำใจนะคะ พูดอ้อม บางทีก็โดนด่านะ บางทีพูดตรงไปก็โดนด่าเหมือนกัน ก็เลยไม่รู้ว่า ต้องการแบบไหนนะคะ กรกฎนะคะ สี่ถ้วย Justice เขามองว่าเขาตัดสินใจชัดเจนแล้วนะ ณ ตอนนั้น แล้วเขารักกับ การที่จะได้เป็นโสดหรืออยู่แบบ อยากจะทำอะไรก็ได้นะคะ อยากจะทำอะไรยังไงก็ได้ เขายังไม่พร้อมจะกลับไป นะคะ ต่อไปนะ สิงห์ สิงห์กลับมาไหม หามังกรไหม Magician มีความคิดที่จะกลับมานะคะ แต่จะมีการบล็อกกันหรือมีการปิดกั้นกัน หรือเรื่องของบุคคลรอบข้าง อาจจะไม่ได้สนับสนุนในการจะได้คุยกันหรืออะไรอย่างเงี้ย นะ อุปสรรคค่อนข้างเยอะนะคะ แล้วจะยังไงต้องรอต่อไปหรือยังไง สองถ้วย โอเค ในเดือนหน้าเนี่ยแหละมีลุ้น ถึงจะมีอุปสรรค แต่ ก็ผ่านพ้นไปได้นะคะ ยังไงก็มีโอกาสได้คุยกัน ต่อไปกัน กันย์นะคะ กลับมาไหม King of Swords เขาพยายามตัดใจนะ เขาพยายามที่จะตัดใจ ความคิดความรู้สึกที่เขามีต่อคุณเนี่ย ยังไม่ได้เป็นลักษณะของ เชิงบวกนะคะ ถ้าถามว่ายังเคืองอยู่ไหม ก็ยังมีอารมณ์เคืองเคืองขุ่นๆอยู่เนาะ ต่อไป ตุลย์ ตุลย์นะคะ 10ถ้วย คนคนนี้นะคะ โอ้ เขายังมีความรู้สึกเป็นห่วงเป็นใย เป็นความรู้สึกดีๆให้กับเรานะคะ รู้สึกผิดกับสิ่งที่ผ่านมา แต่ยังไม่กลับนะ เพราะปัจจุบันเขามี ใครคนข้างๆอยู่แล้วนั่นเองนะคะ โอเค ไปพิจิก พิจิกนะคะ 6ดาบ Page of Pentacles มีโอกาสนะคะ ที่จะกลับมา มีโอกาสจะได้คุยกันนะคะ พูดคุยกัน เขาอาจจะมาขอโอกาสจากเราอีกครั้ง คนคนนี้จะเป็นคนทางไกล ต่างถิ่นต่างแดนนะคะ อยู่ไกลกันอยู่คนละจังหวัดไกลๆ เป็นชาวต่างชาติก็ได้นะคะ โอเค ต่อไป ธนู ธนูนะคะ Queen of Pentacles 3เหรียญ ดูจะน่าจะยาก ถ้าจะได้คุยกันอีกอ่ะ มันจะจบอีกนะคะ คุยทักทายแล้วก็จะหายไปอีกนะคะ จะเป็นลักษณะฟีลเดิมเลย นะคะ เขาก็มีคนคุยหลายคน แล้วก็เป็นเรื่องของความรักซ้อนรักสามเศร้า กลับมาแล้วจะทิ่มแทงใจกันด้วยเรื่องเดิมๆปัญหาเดิมๆ ความรู้สึก ที่เสียใจที่มันดีขึ้นมาระดับหนึ่งแล้วเนี่ย มันจะกลับไปอยู่จุดเดิมนะคะ ต่อไปนะมังกร มังกรนะคะ 7ถ้วย King of Wands มีเกณฑ์จะได้พูดคุยกันนะคะ มีเกณฑ์ที่จะได้กลับมาคุยกันอยู่เนาะ แต่กลับมาในสถานะของเป็นตัวเลือกนะคะ เขาก็มีตัวเลือกใหม่ๆเหมือนกัน ดังนั้นถ้าคุณโอเคที่อย่างน้อยได้คุยกันก็ถือว่า เป็นเรื่องที่ดี แต่ถ้าคุณรู้สึกว่าอยากกลับมาแล้วก็ต้องเป็นที่หนึ่งเท่านั้นนะคะ ก็อาจจะ ไม่ใช่ฟีลที่ดีเท่าไหร่นะคะ ต่อไป กุมภ์ กุมภ์กลับมาไหม กุมภ์นะคะ 4ดาบนะ โห นิ่งมากๆ นิ่งมากๆ มากๆที่สุดนะคะ โฟกัสกับปัจจุบัน โฟกัสกับการทำงานนะคะ หาเงิน แล้วก็ใช้ชีวิตปัจจุบันของเขา เพื่ออนาคตของเขานะคะ ส่วนเรื่องของการกลับมาเงียบนะคะ ยังนิ่งแล้วก็เงียบ ต่อไปนี่ Chariot 10ถ้วย มีการบล็อกกันปิดกั้นกันชัดเจนมากๆว่าคนคนนี้มีแฟนมีความรักครั้งใหม่หรือกำลังจะก่อร่างสร้างครอบครัวนะ เดินหน้าต่อเต็มกำลังมากๆสำหรับมีน โอเค คลิปของมังกรก็ประมาณนี้นะคะ ยังไงก็ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณทุกการกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ